ตัวนี้เป็นแบบที่สอง
ใช่ครับแบบที่สอง อันนี้เดี๋ยวผม
แบบที่สองก็คือวันนั้นที่เราคุยกันว่า เฮ้ยตัวเนี้ย มันน่าจะมาจากรูปทรงของ
ใช่ครับ
ฐานคิดมาจากรูปทรงของน้ำเต้า
ใช่ครับคือว่ามันมีรูปแบบที่ผมใส่เหตุผลรองรับไว้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับไอตัวโลโก้ตัวนั้นที่คล้ายๆปลา
อืม อ่า
ครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือเจตนาเลยคือ ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ไปก๊อปปี้หรือว่าเอาของเขามาเป็น inspiration คือผมยืนพื้นด้วยสัญลักษณ์ infinity แล้วก็รูปทรงโดยรวมของน้ำเต้าครับแล้วโดยที่ว่าใช้
อืม
pattern ของเครื่องจักสานเนี่ยเข้ามาแต่งเติมให้เกิดรสชาติครับตัวนี้เดี๋ยวผมมันจะมีการอธิบาย
อืม
เนี่ยครับในด้านของทัศนธาตุนะครับ รูปร่างโดยรวมก็คือทิศทางมันจะเป็นแนวตั้งครับคล้ายกับลูกน้ำเต้า ที่นำมาประยุกต์ใช้ใส่สิ่งต่างๆนะฮะเป็น แล้วก็รวมถึงเป็นเครื่องรางป้องกัน ภูตผีปีศาจหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บตามความเชื่อของชาวไทยถ้าความเชื่อของ ชาวจีนก็นั่นแหละครับเรื่องของโชคลาภความก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์หรือเป็นเรื่องของดินแดนสวรรค์กับโลกมนุษย์ที่มาบรรจบกันครับ
ใช่ใช่ใช่ ความเชื่อมโยงของสวรรค์แล้วก็มนุษย์
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่ามองในศาสตร์ของคณิตศาสตร์ก็คือมันก็จะเป็นคล้ายกับเครื่องหมาย infinity ที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือในความหมายของมันก็คือไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่าคำว่าอนันต์ครับผมทีนี้มันก็จะมีนัยยะความหมายที่แฝงเข้าไปข้างในก็คือว่าไอ้ตัวส่วนที่มันเป็นเม็ดกลมๆเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ของผลลูกน้ำเต้า
อ่า
ครับซึ่งความเชื่อ
สีเสือเมล็ดพันธุ์
ของไทยที่สุจิตวงศ์เทศได้ระบุไว้ ได้กล่าวไว้ในหนังสือนะครับก็คือว่า อ้างอิงมาจากหนังสือเรื่องของน้ำเต้าปรุงครับ
อืม
ที่ว่า รูปทรงเนี้ยเหมือน รูปทรงน้ำเต้าเนี่ยจะเหมือนแม่ที่กำลังอุ้มท้องครับผม ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขามีการแบบคาดหวังว่าถ้าเกิดว่า แม่เนี่ย คลอดลูกออกมาได้เยอะ เหมือนกับ น้ำเต้าเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์อยู่ในท้องเนี่ยก็จะสามารถ คลอดลูกออกมาได้จำนวนมากแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน
เพราะว่าเวลาที่ลูกเริ่มตั้งมันสุกแล้วเนี่ยคือเม็ดมันก็อยู่ข้างใน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะเวลาเขาเขย่า
ใช่ครับ
มันก็จะ
ครับผมทีนี้ก็คือผมก็จะมาประยุกต์ใช้อีกสมัยก่อนนี้ไอตัวถุงน้ำเต้าหรือว่า ไอกระติกน้ำเต้าเนี่ย มันไม่มีไอขา
อ่า
ครับแต่ว่าในข้อมูลสุจิตวงศ์เทศเขาจะระบุว่าไอ้น้ำเต้าเนี่ยบางอันก็ตั้งได้บางอันก็ตั้งไม่ได้บางอันก็จะเรียวสูงบางอันก็จะอ้วนกลม
อ่า
แต่นี่คือที่ผมไปเจอผมเอาตัวขาเนี่ยมาใส่แล้วก็มีฝาปิดก็คือจากที่ไปเห็น
ที่งานที่
ที่หน้างานจริงๆครับ
ที่บ้าน
ก็จะมีขาวางครับแล้วก็มีฝาปิด
น้องเดินแบบ
คือตัวฝาปิดเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในทิศทางเห็นตรงเนี้ยมันรวมกันเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเป็นลูกศรพุ่งขึ้น ผมเอาไว้แทนขึ้นเอาไว้แทนค่าว่าเป็นความรุ่งเรืองของภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
ในเขต หนองเลิงนานะครับส่วนตัวเนี้ยมันเป็นผมทำไว้ให้มันเป็นเรื่องของอิทธิพลในการมองเห็นและการรับรู้ความด้านความรู้สึกคือทำให้มันเกิดความมั่นคง
อืม
ตัวนี้ก็คือความมั่นคงของภูมิปัญญานั่นเองครับอาจารย์
อ่า
ที่มีมานานมากแล้ว โดยที่ไม่เสื่อมสลายผมจะมองถ้าเกิดมองรวมกันก็คือว่าตัวนี้เป็นฐานที่มั่นคงแล้วมันไม่เสื่อมสลายแล้วเราก็พร้อมที่จะพุ่งไปสู่ความสำเร็จนะครับประมาณนี้ครับผม นะครับ สีน้ำตาลก็เหมือนกันครับส่วนว่า ตัวอักษรเนี่ยก็เหมือนกันในใช้ทัศนคติเดียวกันครับ
โอเค
ครับผมอันนี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เป็นเรื่องของเส้นด้วยครับผม ตัวนี้เป็นข้อมูล support อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะรูปทรง infinity ส่วนตัวนี้เป็นวัตถุโบราณนะครับ
อ่ารูปทรงน้ำเต้าเหมือนน้ำเต้า
ใช่ครับ ที่แปลกประหลาดก็คือว่าไอ้รูปทรงเนี่ยมันเป็นรูปทรงต้นแบบ แล้วก็ให้ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมีการสร้างหรือว่ามันเป็นต้นแบบให้กับเครื่องปั้นหรือว่าพวกชามพาหนะไอ้ภาชนะทั้งหมด
อืม
ตัวนี้เป็นต้นแบบนะฮะที่เขาจะสร้างเลียนแบบกันมาในยุคต่อๆไปก็คืออย่างที่ผมใส่เอาไว้นะครับ มีผลต่อการสร้างภาชนะหล่อด้วยสำริดต่อไปครับผมก็คือจากยุคสำริดต่อมาจนถึงเนี่ย ก็คือบางส่วนก็จะได้อิทธิพลมาจากน้ำเต้าครับเช่นแจกัน
อืม
หรือว่าเป็น contour ที่ใส่ น้ำใส่ดอกไม้นะครับ คือถ้ายิ่งโลโก้มันยิ่งรกมาก เราจะจำได้ยาก
อ่า
ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในปริมาณที่ลงตัวการจัดวางที่เรียบง่ายมันจะจดจำได้ง่าย
อืม
ครับผม เหมือนกับอย่างนี้ก็ได้ครับอาจารย์เหมือนกับโลโก้กศนถึงมันจะรกก็จริงแต่คือเห็นครั้งแรกก็จำได้เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ที่เราสามารถนึกถึงได้ทันทีครับ
อืมมี symbolic ที่ชัดเจน
ใช่ครับ
ที่สุด
อันนี้เป็นแบบร่างครับภาพแบบร่าง ที่ได้ทำไว้ มันอาจจะเร็วก็จริงแต่คือ ก่อนจะเริ่มลงมือทำตรงนี้ต้องขอย้อนไปให้เครดิต ทั้งอาจารย์สิงห์ด้วยแล้วก็ <coughs> การให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอันนี้คือ first sketch แล้ว
First sketch
<laughs> มี first sketch ด้วยครับ
อ๋อนี่มี first sketch นี่ first sketch อยู่นี่ใช่
ใช่ ครับ
ไหม
first sketch นะ
เออนี่ first sketch อยู่นี่ first sketch อยู่นี่หนองเลิงนา
ครับ ครับ
หนองเลิงนาหนองเลิงนา
ใช่ แล้วก็ต้องให้เครดิตอาจารย์ที่ปรึกษาสมัยตอนผมเรียน ก็คือว่า แกให้คำแนะนำมาว่าคุณต้องวางแผนคุณต้องหาข้อมูลคุณต้องจบ กระบวนการการสร้างสรรค์ผลงานที่ความคิด ก่อนแล้วคุณค่อยมาเริ่มทำงานจริง
ใช่มันต้องตกผลึกก่อน
ครับ ใช่ครับ
มันต้อง
การทำงานมันก็เลยจะลุล่วงแล้วก็ด้วยความรวดเร็วครับตอนนี้ก็จะเป็นสเก็ตที่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับ
มี process ก่อน
ต่อมาก็ความคาดหวังครับก็คือว่า ตัวผลงานของผมเนี่ยตัวนี้จะมีส่วนช่วยยกระดับภาพลักษณ์และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหัตถกรรมในเขตพื้นที่หมู่บ้านหนองเลิงนาครับตำบลบุ่มแมลงจังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับชาวบ้าน ผู้ที่สนใจหรือว่าเขาผลิต สินค้าหัตถกรรมพวกนี้อยู่แล้วครับในเขตพื้นที่อย่างที่กล่าวไว้เมื่อกี้ แล้วก็สามารถสร้างภาพจำ ให้แก่ผู้พบเห็นตาสัญลักษณ์ครับ ตัวเนี้ยเพื่อที่ว่าพออาจจะมองได้หลายอย่างนะครับอาจารย์ถ้าเห็นสินค้าแล้วไปเจอโลโก้โอเคฉันจำแล้วว่าไอ้สินค้าตัวนี้นี่มีโลโก้เป็นแบบนี้หรือว่าถ้าเห็นโลโก้ตัวนี้เอ้ยโลโก้แบบนี้อยากเห็นจังเลยว่าสินค้าจะเป็นยังไงครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีผลประกอบการที่สูงขึ้นดีขึ้น
อ่า อ่า
ตัวนี้อาจจะนำไปสู่ museum ขนาดเล็กในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ครับผม
ใช่ใช่
ต่อมาครับก็คือข้อที่ 4 ก็คือว่าการนำเสนอครั้งนี้ผมคิดว่าอาจจะได้รับคำชี้แนะ ที่ทำให้ผมเนี่ยพัฒนามุมมองพัฒนาทัศนคตินะครับแล้วก็ได้รับข้อมูลที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือว่าเพื่อให้ตัวเนี้ยมันเป็นการสนับสนุน ให้ผมเนี่ย สร้างสรรค์ผลงานที่มันดีกว่าในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าได้รับ มอบหมายหน้าที่ในลักษณะนี้อีกครั้งหนึ่ง
มันคือเรื่องของ เอางานดีไซน์และงานศิลปะไปรับใช้ประชาชนรับใช้ชุมชน
ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ
โอเค
แล้วก็ที่สุดท้าย
ตัวแรกก็สวยนะเปิดให้พี่บุ๊กดูหน่อยพี่บุ๊กดูยังไม่เห็นตัวเวอร์เอ้ยมันมีสองเวอร์หนึ่ง อันนี้เวอร์แรก
เนี่ยครับ ใช่อันนี้เวอร์ชันแรกครับ เวอร์ชันแรก